ทุกคนตอนนี้มีนาอยู่บ้านนานแบบนานมากๆอ่ะมีนารู้สึกมีนาอยากไปเที่ยวอ่ะ ทุกคนตอนนี้มีนาอยู่ที่ญี่ปุ่น และมีนาก็ไปหอไอเฟล มีนาอยากไปดูโมนาลิซา อันยองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Menanoona นะครับวันนี้นะคะมีนาจะมาพูดถึงรองเท้านะ เพราะว่ามีนาเป็นคนที่ชอบรองเท้ามากๆเลยนะ ก็คือจะมาพูดถึงรองเท้าที่กำลังจะปล่อยในเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนพฤษภานั่นเอง ว่าคู่ไหนแบบน่าโดนกับคู่ไหนก็แบบ นี่ list รองเท้าที่มีนาเลือกมาวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เรียงลำดับอะไรทั้งสิ้นนะนี่มี MacBook ตั้งอยู่นะ ก็มีนาคงพูดไม่หมดทุกคู่นะคะ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมีนานะคะ ก็ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าซีเรียสนะ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะ ก็คือ Nike Dunk Low Brazil นะคะ อืม เขียวเหลือง ราคา สามพันหกร้อย มีนารู้สึกว่า Dunk นะคะ ปีนี้มาแบบมาแรงมากๆเลยนะ Dunk Low เนี่ยมาแรงจริงๆมาแรงตั้งแต่ปลายปีแล้วนะ ปลายปีที่แล้วดิ อืม ปล่อยวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือวันที่ลงคลิปเนี่ยแหละ คู่นี้นะคะ มันเคยปล่อยออกมาแล้วนะคะ ในปี สองพันหนึ่ง นะสำหรับมีนา มีนารู้สึกว่า ถ้าถามมีนาว่าควรซื้อไหมก็ มีนาชอบนะคะ เพราะว่าสีของมันเนี่ย มันค่อนข้างเป็น challenge ในการแต่งตัวดีอะอืมมีนารู้สึกมันแอบแต่งยากนิดนึง แต่สีมันเด่นเดียก็ก็โอเคนะ ได้อยู่ คู่ต่อไปนะคะก็คือ Nike Dunk Low Laser Orange นะคะ ราคาเท่าเดิมเลยค่ะ สามพันหกร้อย มีนาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันออกวันไหนนะ อืมสำหรับมีนานะคะ มีนารู้สึกเฉยๆนะ มีนาไม่ค่อยชอบคู่สีอันนี้เท่าไหร่อยู่แล้วอะอืม ก็เฉยๆอะนี่คู่ต่อไปนะคะก็คือ คู่ต่อไปนะคะคือ Stussy Spiridon นะคะ ก็คือ collab กับ Nike นั่นเอง ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ ก็ประมาณ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย มั้ง ไม่แน่ใจนะ สีดำเหรออืมถ้าเป็นมีนานะคะ มีนาจะชอบสีฟอสซิลมากกว่านะ เพราะมีนารู้สึกว่าสีดำมันต้องแต่งตัวยากนิดนึงนะ แล้วก็ตรง midsole ของคู่นี้นะคะ มีนาไม่ค่อยชอบนะ ไม่รู้ทำไมมีนารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืม ไม่อะบ๊ายบายต่อไปนะคะ Jordan โฟร์ Metallic นะคะ มีทั้งหมดสี่สีนะ ก็จะมีสีแดง ม่วง เขียว เหลือง ราคานะคะจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ของผู้หญิงก็จะ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะ ถ้าเทียบตามเว็บ Nike นะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ตอนคลิปนี้ลงนะคะ รองเท้าก็น่าจะออกไปแล้วมั้ง อืม แต่ส่วนตัวมีนาดูจากสีทั้งหมดแล้วนะ ถ้ามีนาเชียร์นะ มีนารู้สึกว่าน่าจะเชียร์สีแดง เพราะมีนา ไม่รู้ว่ามีนารู้สึกสีแดงกับสีขาวมัน มันง่ายอยู่แล้วอะอืม สีอื่นยังไม่ค่อยโดนใจมีนาเท่าไหร่ ดูรวมๆแล้วมันเหมือน Ranger อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าถ้าซื้อมาใส่คู่เพื่อนมันก็เท่ดีเหมือนกันนะ ล้อเล่นนะแต่มีเธอมีนาไงแบบถ้าแบบเพื่อนสี่คนอย่างเงี้ยเออแก๊งมีนาก็มีสี่คนนะใส่แปลงร่างเป็น Ranger แบบมันเป็นสีหลายๆสี <laughs> มีนารู้สึกนึกถึง Ranger อะไรเงี้ย อ๋อมีนารู้สึกว่าใครที่อยากได้ jordan นะคะ คู่นี้มีนารู้สึกว่ามันก็น่าสนใจน่าโดนเหมือนกันนะ เพราะว่ามันคล้ายๆ Air Force One นะมันแต่งตัวได้ง่าย แล้วก็ได้แต่งหลายลุคเลยอืมคู่ต่อมานะคะ Nike Dunk Low นะคะกับ Ben and Jerry นะ คู่นี้คือมีนาเห็นในเว็บแบบในใน ไอ จี แบบเยอะมากนะคะ ที่ต่างประเทศคือคู่นี้ resale มันต้องโหดแน่ๆทุกคนราคานะคะจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะอืมอันนี้คือราคาจริงๆของมันนะคู่นี้นะคะไม่มีขายที่ไทยนะคะก็ต้อง pre-order อย่างเดียวเลยนะคะแต่สำหรับมีนานะคะถ้าถามว่าชอบไหมนะมีนารู้สึกว่าโดยรวมแล้วมันสวยและมันก็เท่ดีนะ แต่ถ้าให้ซื้อไหมก็คงไม่ซื้อคือชอบนะแต่ไม่ซื้ออะงงไหมคือมีนารู้สึกว่ามันแต่งตัวค่อนข้างยากเลยแหละแบบยากอะอืมแต่มันสวยนะ เฮ้ยคู่ต่อมานะคะทุกคน Nike Air Max นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ React นะคะของ Travis Scott นั่นเองถามว่าชอบไหมนะคะถามว่าชอบไหมก่อนเลยนะชอบมากๆเลยนะคะไม่ได้ชอบเพราะ Travis นะมีนาดูจากรูปและสีทั้งหมดเลยนะคะมันสวยอะมีนารู้สึกว่า Travis อะหลายคู่เลยนะที่แบบมันน่าโดนอะสีมันดีอะสีน้ำตาลอะราคาไม่ต้องไปพูดถึงนะคะให้มันจบอยู่ที่ resale เนาะคู่นี้นะคะก็น่าจะปล่อยวันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะโห อยากได้อะมีนารู้สึกว่า สีมันแบบ คือถ้าใส่อะยังไงทุกคนก็ต้องมองรองเท้าแบบฟึบก่อนอยู่แล้วอะมันดีมากอะแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะคะอืมมีนาค่าชอบนะแต่ว่ามีนาคงไม่ซื้อนะถ้าถ้าแบบว่าให้ซื้อจริงๆก็คงไม่ซื้อเพราะว่ามันมีคู่อื่นที่มีนาชอบมากกว่าคู่ต่อมานะคะก็คือ Adidas Yeezy Basketball Quantum นะคะเออ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ข้ามไหมข้าม คู่ต่อมานะคะ Jordan สิบสาม Flint นะคะราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะไม่ต้องไปสนใจ resale เนาะคู่นี้นะคะน่าจะปล่อยปลายเดือนนี้นะคะวันที่สามสิบนี้นะคะก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เป็น โอ จี นะถามว่ามีนาชอบไหมนะคะคง เฮ้ยแต่ถ้าผู้ชายใส่ก็เท่นะคู่ต่อมานะคะ Jordan สิบเอ็ด Gym Red Low นะคะราคานะคะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะคะแล้วก็สำหรับไซส์เด็กโตนะคะก็คือ สี่พันสองร้อย บาทมีนาคือไซส์เด็กโตนะเพราะมีนาเท้าเล็กมากปล่อยวันที่ยี่สิบสามนะคะก็คือวันเสาร์นี้นะคะแล้วก็ดูจากสีทั้งหมดเลยนะคะทุกคนคือมันแต่งง่ายมากๆนะคะมันแบบเท่อยู่แล้วสำหรับมีนานะคะมีนายังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคะคู่นี้เพราะว่ามันเป็น low ด้วยแหละมีนาแบบ ไม่รู้ว่ามีนารู้สึกทรงนี้มีนาชอบ high มากกว่านะอืมแต่ว่าแบบ low ก็เท่ดีเหมือนกันนะคะเหมาะสำหรับหน้าร้อนด้วยนะมันมันก็เท่แหละอืมแต่แค่ส่วนตัวมีนายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าใครใส่เดินผ่านมีนามีนาคงมองแล้วแบบคงในใจอ่ะ เท่นะเราเนี่ยคู่ต่อมานะคะคือ Nike Dunk Low Comme des Garçons นะคะ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะคะทะลุฟ้าไปแล้วนะคะ ส่วนตัวมีนายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ต่อให้มีตังก็ก็คงไม่ซื้อนะ แต่ถามว่าเท่ไหมมันก็เท่ดีนะคะ คู่ต่อมานะคะ Adidas Ozweego นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนะ ก็จะมี สอง สีนะคะ จะมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูพาสเทลนะ โอ้โห อันนี้สาวสาวน่าจะชอบกันเนาะ ถ้าถามว่าควรจัดไหมก็ควรนะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น แล้วก็ดูจากรองเท้าแล้วนะ อืม ใส่แล้วสูงแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็สีมันก็แต่งง่ายๆด้วยนะ แต่ถ้าถามว่ามีนา มีนาจะซื้อไหมมีนาคงไม่ซื้อนะ เพราะว่ามีนาไม่ชอบพาสเทลโดยเฉพาะสีชมพู เพราะมีนามีลูกรักอยู่แล้วนะคะ คือ Adidas Falcon นะคะ แต่ถ้าให้เลือกระหว่างคู่นี้นะคะ กับคู่นี้มีนาก็คงเลือกคู่นี้อยู่แล้ว อืม เพราะมีนาไม่ค่อยชอบสีพาสเทลเนาะ แต่ถ้าให้อยากให้แนะนำว่าแบบเออควรซื้อสีไหนดีมีนาเชียร์สีฟ้า อืม เพราะมีนาชอบสีชมพูง่ายๆนั่นเอง คู่ต่อมานะคะก็คือ Jordan วัน ยู เอ็น ซี นะคะมีนารู้สึกว่าทรงนี้นะคะ มันจะแตกต่างกับ Dunk Low แล้วก็ Air Force One นะ เพราะว่า Jordan วัน Low นะคะ มันจะ slim กว่านั่นเอง ราคานะคะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะคะ แล้วก็ราคา resale ก็ไม่ได้โหดมากนะ อืม ก็แพงกว่านิดๆหน่อยๆเอง ถ้าถามว่าชอบไหมนะคะ มีนายังเฉยๆนะ เพราะว่ามันมีอีกสีหนึ่งนะคะ ที่มีนาอยากได้มากกว่า แต่ถามว่าควรจัดไหมก็ควรจัดนะคะ เพราะมีนารู้สึกว่าสีนี้นะคะ เหมาะกับหน้าร้อนนะ แล้วมันก็ทรงเนี้ยมันแต่งง่ายอยู่แล้วอะผู้หญิงใส่ก็ดูสวย ผู้ชายใส่ก็ดูเท่ คู่ต่อมานะคะ Jordan ไฟว์ นะคะ Fire Red นะ แต่ว่าลิ้นเป็นสีเงินนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืม แต่ถามว่ามีนาชอบไหมมีนาชอบทรงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สีมันก็แต่งง่ายด้วย สีมันแต่งง่ายอยู่แล้วอะค่ะ ก็ดำแดงขาว แต่มีนาไม่ค่อยชอบไปตรงที่สีแดงมันหยักๆเท่าไหร่ สีมันก็คล้ายๆคู่นี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นลิ้นจะเป็นสีเงิน อืม แล้วก็หาย แล้วก็ midsole นะคะ จะสลับสีกันด้วยนะ อืม อันนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยสีดำหยิกๆ อืม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแดงหยิกๆ <laughs> เรียกหยิกๆแล้วกัน คู่นี้ก็ปล่อยออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ สำหรับใครที่กำลังอยากได้ jordan นะคะ หรือว่าเริ่มต้นแบบจะซื้อรองเท้า jordan นะ คู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่ว่ามีนาขอผ่านนะคะ มีนารู้สึกว่ามีนาตัวเตี้ย แล้วถ้ามีนาใส่ทรงนี้มันทำให้มีนาขาสั้นกว่าเดิม แต่ถ้าใครสูงๆนะคะ หรือว่าผู้ชายใส่เนี่ยมีนารู้สึกว่ามันเท่นะคะ สำหรับมีนาคือเท่เลย คู่ต่อมานะคะ Nike Q-Shot นะคะ นี่เป็นทรงใหม่นะ ทั้งหมดก็มี สาม สีนะคะ แดงเขียวน้ำเงินนะ ราคามีนาไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่นะ แต่ถ้าให้เดานะ น่าจะประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน มั้งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีนารู้สึกว่ามันใส่ง่ายนะคะ แล้วก็มีความคล้าย Blazer นะ อืม แต่ตรง midsole เนี่ยมันโค้งๆกว่านะคะ อืม มันก็เท่ดีนะ อืม แล้วก็น่าจะไม่แพงด้วยแหละ แต่ถ้าเรามีนา มีนาไม่ค่อยชอบทรงอย่างนี้เท่าไหร่นะ อืม สามสีถ้ามีนาเชียร์ให้ซื้อนะ มีนาชอบสีน้ำเงิน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่มีนารู้สึกว่าถ้าเป็นมีนาซื้อมีนาซื้อสีน้ำเงิน คู่ต่อมานะคะ Yeezy สามร้อยห้าสิบ วี ทู Sulfur นะคะ เอาตรงๆนะมีนารู้สึกว่า Yeezy มัน drop ไปแล้วอะ อืม แล้วก็ส่วนตัวมีนาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เฉยๆอะ คู่ต่อมานะคะ ทุกคนก็คือ Jordan วัน Mocha นะคะ ดูจาก react มีนาก็คือแบบ ราคานะคะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะคะ ไม่แน่ใจนะมั้งนะ ปล่อยไปเดือนนี้นะคะ วันที่ สามสิบนะทุกคนมีนารอกดอะคือมีนาอยากได้มาก ไม่ต้องถามหรอกว่าชอบไหมชอบมาก คือจะซื้ออันนี้เล็งไว้ จริงๆที่อยากได้คู่เนี้ยเพราะว่ามีนาอยากได้รุ่นของ Travis นั่นแหละ อืม แต่ว่าราคามันแบบ คือมีนาไม่ได้ชอบเพราะว่า Travis นะคะ มีนาชอบสีแล้วก็ material ที่มันเอามาทำนะ คือแบบมันสวยแล้วมันแบบมันดีอะมีนาอยากได้ อืม แต่ด้วยความที่มีนาอยากได้สีอย่างนั้นใช่ไหมมีนาก็เลย โอเค อันเนี้ยทดแทนได้ ซื้อเอา ถ้ามีนากดไม่ทันนะคะ resale นะคะ ขอร้องนะคะ อย่าแพงมากนะ อันเนี้ยหนูจะซื้อแน่ๆเลย ถ้าได้มานะทุกคน เตรียมตัวดูคลิปต่อไปได้เลยหมดละสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนวิดีทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะ คลิปนี้นะคะมีนาอยากลองนะ อยากให้ทุกคนกด like นะคะ ย้ำว่ากด like คลิปนี้นะคะ เพราะว่า YouTube Algorithm นะคะ มันไม่ค่อยโชว์คลิปมีนาเลย อืม แล้วมีนาก็อยากรู้ว่าทุกคนชอบคลิปนี้หรือเปล่า เพราะมีนาชอบมากๆเลยนะคลิปนี้อยากทำถึงไม่ชอบแต่มีนาก็จะทำนะคะ มีนาจะทำคลิปนี้ทุกเดือนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ โฮเย่
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your
รินมารินมา มารินมาปุ๊บปุ๊บรินมารินมา I love you เห็นไหมมีนาไม่บอกกับร้องเพลง